เหมือนกันพี่บอยอ่ะล่าสุดไปพาวันใหม่ไปดูบอยป๊อตค่ะ
อ๋อใช่ก็ พาน้องไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะ
ครับก็ เราเรียกว่าไงดีครับ ตอนนี้มันแน่นอนมันมีเรื่องของการ ใช้คำว่าอะไรดี เอาง่ายๆ เราก็ต้องมาดูแลวันใหม่
อืม
แทนที่ในส่วนของแม่
ค่ะ
ที่เคยดูแลน้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการจัดระเบียบ เวลาของเราใหม่ ก็คือเราจะมาแต่ก่อนแน่นอนเรามีแม่ที่คอยดูแลน้องอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราหน้าที่ของเราหลักๆนอกจากการดูแลคนในครอบครัวหรือว่าวันใหม่ เราก็คือเป็นเสาหลักในการหารายได้ให้กับเข้าบ้าน
ค่ะ
เข้าครอบครัวแต่ตอนนี้แน่นอนเราก็ต้องมีภาระไม่อยากใช้คำว่าภาระมันคือหน้าที่ใหม่
อืม
มันคือหน้าที่ใหม่ที่ เราต้องมาจัดการในเรื่องของบ้าน ต่างๆมีคือในบ้านอ่ะบ้านหลังเดียวมันมีเรื่องราวต่างๆที่มากมายให้ทำเยอะแยะไปหมดอะครับผมทั้งในเรื่องของการจัดการดูแลบ้านเนาะเรื่องของการดูแลเรื่องบัญชี
เยอะค่ะ อืม อืม
การเงินดูแลคนใช่ไหมคนหมายถึงว่าเช่นพี่เลี้ยงแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วไหนจะตึกที่ผมดูแลสตูมีพนักงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ แม่เขาจะชอบทำอะไรพวกนี้เราก็โอเคงั้นแม่ทำแต่ตอนนี้พวกผม3คนเนี่ยบอยหน่องพัดเนี่ยก็ต้องมารับหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องแบ่งงานกันแต่สำหรับส่วนที่พวกเรา3คนให้ความสำคัญที่สุด
อืม
ก็คือหน้าที่ในการดูแลวันใหม่
อืม
คือเรา ต้องมาใช้คำว่า เราจะ ไม่ทำให้วันใหม่ รู้สึกขาดอะไรไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
เราจะกลับมาเติมเต็ม แล้วเรา จะพยายามเติมให้ล้นด้วยในสิ่งที่วันใหม่จะต้องได้รับใน เด็กวัยนี้ว่าเขา ต้องได้รับอะไรบ้างเขาต้องได้รับทั้งเรื่องของเวลาการดูแล
อืม
ความอบอุ่นหรืออะไรก็ตามนอกเหนือจากสิ่งที่เราสามารถ manage ให้เขาได้อยู่แล้วเช่นเรื่องของการศึกษาการเรียนกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
สิ่ง
เราก็คือเอาผมพูดง่ายๆผมใช้คำว่าผมสานต่อสิ่งที่แม่ได้ทำไว้กับน้องดีกว่า แม่เคยทำอะไรไว้ให้น้องบ้างอะผมสานต่อหมดทุกอย่าง
สิ่งที่ยากน่าจะเป็นเวลาไหมพี่บอย
ใช่ครับ ถามว่าเวลามันยากไหม ถ้าถามผมก็ ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
ถ้าพูดกันตรงๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานเยอะเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมมีบางงานที่ผมมาทำเบื้องหลังบ้างผมไม่ได้ต้องทำเต็มวันเหมือนแต่ก่อนที่ผมแบบว่าถ่ายละคร7วัน อันนั้นทั้งวันเต็มวันแต่ตอนนี้ผมทำงานบางวัน2ชั่วโมง3ชั่วโมงผมจบแล้ว
อืม
ผม manage เวลาได้และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใจพูดจริงๆเลยผมกับหน่องพัดคุยกันเลยว่าทุกคนจะต้องยอมตัดเวลาส่วนตัวของตัวเองออกแล้วยกตรงนี้มาให้วันใหม่ ใช่ก็คือซึ่งทุกคนก็โอเคก็มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ควรจะทำ
แล้วเวลา
จริงๆ
ให้น้อง
ส่วนตัวนี่อย่างเช่นอะไรบ้างคะอย่างของพี่บอยที่เราต้องแบบเสียสละไป
อ๋อความจริงอะใช้คำว่าเสียสละเลยก็แค่เราแค่ลดความสุขของเราลงไปแค่นั้นเอง
อ
อืม
ซึ่งเช่นแบบ
า
เอาเวลาให้เราบางที เรานอนดูซีรีส์อยู่บนห้อง
อืม
ค่ะ
สมมุติเราดู เราก็ลดเวลาดูลงหรือบางทีช่วงนี้ก็ไม่ดูผมก็ลงมาอยู่กับน้อง
อืม
อะไรที่เราเป็นกิจกรรมที่เราทำส่วนตัวน้องบางทีเขาก็ อยู่กับแม่บ้างเล่นกับหมาบ้างอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ยเขา ไม่ได้มีเวลาไม่มีช่วงจังหวะที่จะได้อยู่กับคุณแม่แล้วอะเอาเราก็แค่มาเติมตรงนี้แค่นั้นเองทุกวันนี้ผมก็ แต่ก่อนวันใหม่ก็คือ นอนกับคุณแม่
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นผมแล้วที่
อืม
มานอนกับคุณแม่ความจริงก็สลับกัน3คนเลย
ค่ะ
ผมหน่องพัดแต่ว่าโอเคพัดอาจจะต้องตื่นเช้าออกไปร้านแว่นหน่องอาจจะเป็นคนที่เขานอนมีปัญหาเรื่องการนอนหลับหมายถึงว่าหลับยากโอเคผมก็ไม่มีปัญหาทุกวันนี้ผมก็นอนกับน้อง วันใหม่เขาก็มีซุ้มนอนของเขาแบบจัดมุมนอนของผมผมก็นอนอยู่บนเตียงอีกมุมนึง
อืม อืม
แยกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันผมก็ต้องบอกว่าการดูแลวันใหม่อะ เพราะว่าวันใหม่อะก็เริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
คือสิ่งที่เราจะต้อง concern ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการที่เรา ก็ต้องพูดตรงๆเราก็ต้องระวังนะ
อืม
ในเรื่องของความเป็นผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า เรา concern ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แน่นอน
อืม
เราก็ต้องดูว่าคืออย่างวันหนึ่งวันใหม่ก็ต้องมีห้องส่วนตัวของตัวเองที่แบบเขาก็ใช้เวลาอยู่ในมุมส่วนตัว
อืม
ทำอะไรด้วยที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้อง
แต่ตอนนี้เขาอะ <chuckles> ชอบดูหนังผีแต่เขาว่ากลัวผี
อ
เขาก็ไม่กล้านอนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาบอกเฮียเฮียเฮียมานอนอยู่ในห้องเดียวกันหน่อยแต่นอนคนละโซนกันนะ
ืม ค่ะ
ค่ะ
แยกโซนกันไม่ได้นอน เตียงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่มีอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจไม่กลัว
อยู่คนละโซนกันแค่แบบว่าเขาแบบให้มานอนเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
อืมๆ
ผมก็สบายยินดีมากๆอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนนอนง่ายผมไม่ได้นอนยากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยครับโดยรวมแล้วก็คือพวกเรา3คนบอยหน่องพัดก็คือแค่มาสานต่อในสิ่งที่แม่เคยทำอะไรไว้ให้น้องบ้างเราก็ทำให้แม่ทำแทนแม่แค่นั้นเองแล้วก็
อืม
อะไรที่วันใหม่พอเริ่มโตขึ้นมาเขาจะมีความสนใจอะไรใหม่ๆอย่างเช่นเนี่ยเขาปิดเทอมนะเขาเรียนอินเตอร์
ค่ะ
เขาปิดเทอมเนี่ยเขามานั่งคุยกับผมแล้ว อยากเรียนนู่นอยากเรียนกีตาร์ไฟฟ้าอยากเรียนเทควันโดอยากนู่นอยากนี่ นี่ก็คือหน้าที่ของผมเหมือนกันในการที่จะ
อืม
manage เวลาให้น้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะเดี๋ยวก็จะส่งน้องไปเรียนนู่นเรียนนี่แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตามเวลาที่เหมาะสมอะไร
ค่ะ
ย้อนกลับไปในคอนเสิร์ตอีกครั้งพี่บอยมากอดพี่บอยบอกว่าเป
ครับ อืม็
นสำคัญกับตัวผมมากเหมือน
เออ
ใช่ใช่ก็
กัน
เออ
คือผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตอะผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังใจมากๆคือไม่ใช่แค่คนที่มางานนะครับคน แขกที่มางานทุกๆคนพี่ๆสื่อมวลชนผมขอบคุณมากๆแบบอันนั้นผมเคยกล่าวไปแล้วว่ามันมีความหมายกับผมมากแต่ไม่ใช่แค่นั้นทุกวันนี้เวลาผมเดินไปไหนอะ ทุกคนไม่ว่าใครอะรู้จักไม่รู้จักอะเดินเข้ามาให้กำลังใจผมหมดเลยแบบเป็นยังไงบ้าง เออเสียใจด้วยนะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่รู้จักอะแวะทักผมจอดรถพูดกับผมอะไรอย่างเงี้ย ผมพูดจริงๆว่าผมแบบ ขอบคุณทุกๆการโอบอุ้มความรู้สึก ของครอบครัวพวกผมมากๆจริงๆเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอะพัดกับหน่องก็ รู้สึก ตื้นตันใจมากๆครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่รักแม่ผมด้วย
อืม
ทุกๆคอมเมนต์ในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคือ มันโอบอุ้มครอบครัวผมแล้วก็โอบอุ้มคุณแม่มากๆคือเรายังคุยกันเรื่อยๆว่าแบบดีใจแทนแม่มากๆที่แบบมีคนรักแม่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอ moment ที่ว่าในคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือพี่บอยเนี่ย มันเป็นจังหวะว่าเขาอาจจะเดินเปลี่ยนจากเวทีหลักมาอยู่เวทีข้างหลัง
อืม
แล้วเขาว่าเดินผ่านผมก็โบกมือบ๊ายบายทักทายปกติสวัสดีไม่ได้คิดว่าเขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมนั่งใกล้ตรงช่วงทางเดินพอดีครับจังหวะพี่บอยเห็นพอดีเขาก็ พุ่งตรง <chuckles> ที่เขาร้องเพลงอยู่เขาก็พุ่งตรงเข้ามากอดผมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันที่มันพิเศษอ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่า คนที่เป็นตำนานแบบพี่บอยด้วยหนึ่งแล้วก็เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้อง ในเวลา
รับผิดชอบตรงนั้นอืม
ของเขาแต่เขายังอุตส่าห์แวะมา โอบอุ้มความรู้สึกเราแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมด้วยเขาก็ยังแบบ ปลอบวันใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบรู้สึกมันมีความหมายกับตัวผมแล้วก็ครอบครัวมากๆ
อืม มันทำให้วันที่พี่บอยรู้สึกว่าน่าจะขาดเสาหลักไปแต่ว่ามันยังมีคนรักครอบครัวแล้วก็ยังอยู่กับครอบครัวเราจริงๆใน moment นี้
ใช่ๆๆอันนี้คือผมเคยพูดอันนี้ไปแล้วแต่ผมก็ถ้าต้องตอบถ้าต้องพูดซ้ำคือผมพูดได้เลยคือพวกผมอะไม่เคยคิดเลย ว่าแบบ จะมีคนมาร่วมงานเยอะหรือแม้แต่ในโลก social มีคนแบบ สนใจในเรื่องนี้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าแบบ ตอนช่วงที่จะต้องจัดงานให้แม่ผมเตรียมเก้าอี้เตรียมอาหารแบบในวันแรกอะตอนช่วงแรกๆอะคือแบบไม่เยอะเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้แต่หลังจากนั้นผม ต้องเพิ่มสเกลทุกอย่างเข้ามาคือไม่ผมไม่ได้บอกว่าผม ลำบากใจนะผมเต็มใจทำมากๆผมขอบคุณนะผมดีใจที่ทุกคนมาหาแม่แต่คือ
ค่ะ
ผมเพิ่มเก้าอี้เพิ่มอาหารเพื่อแบบให้แขกทุกคนที่มาแบบผมเป็นการขอบคุณแขกทุกคนที่มางานนะแล้วก็มาเยอะมากๆแล้วแบบคนมา ให้กำลังใจเยอะมากอะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้นอกจากโอบอุ้มความรู้สึกมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ เราต้องเข้มแข็ง ให้สมกับที่เขาให้กำลังใจเรามา
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคือผมขอบคุณทุกความเป็นห่วงทั้งผมหน่องพัดแล้วก็วันใหม่
อืม
นะครับตอนนี้พวกผมก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีจังหวะที่โหวงๆบ้างนะครับแต่คนเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปใช้ชีวิต
อืม
ให้เหมือนมันเป็นปกติแต่ว่าโอเคผมออกมาทำงานผมปกติแต่พอกลับบ้านไปมันก็เป็นอีก moment หนึ่งแล้วเป็นความโหวงเป็นความแบบนั่งคุยกับพี่น้องหรือนั่งคุยกับลูกแม่นั้นก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่เราก็ อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าขอบคุณมากๆพวกเราเราสู้ต่อไปเต็มที่แน่นอนครับก็ผมในนามที่เป็นแบบ พี่คนโต ก็ผมครอบครัวฉัตรบริรักษ์ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆจริงๆครับ
หนูขอถามสุดท้ายพี่บอยเรื่องใส่บาตรคุณแม่
ใส่บาตรคุณแม่
พี่บอยก็ยังตื่นมาใส่บาตรให้คุณแม่ทุกเช้าเออ
ใส่บาตรคืออย่างนี้ คือเรื่องใส่บาตรอะครับ ก็คุยกันเองว่าแบบ
อืม
บางคนใส่บาตรบางคนไปถวายสังฆทานคือในแก๊งผมอะนอกจากผม3 คนก็จะมีพี่ผู้จัดการของ
อืม อืม
พัดมีพี่มิ้นพี่บอยหรือว่ามีป้าไก่มีคนที่แบบสนิทกับคุณแม่หลายคนก็แยกกันไปบางคนก็ไปใส่บาตรบางคนไปทำสังฆทาน
ค่ะ
บางคนเราก็ไปปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ ช่วงที่ผมมาใส่บาตรช่วงวันแรกๆอ่ะ ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกผมขอบคุณมากๆเลย เขาก็มาคอมเมนต์บอกนะข้อมูลว่าแบบเนี่ยช่วง49วันแรกช่วง50วันแรกอ่ะให้เราใส่บาตรให้แม่เยอะๆเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แม่จะได้ขนเสบียงออกไป
อื ม อ่า
แบบเอาไปใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยหรอเราก็เลยรักกันว่าโอเคดีเลยคือต่อจากเนี้ย ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะครับคือจะมีพระเขาบิณฑบาตมาแถวๆหน้าบ้านพอดีตอน
ค่ะ อ่า
7 โมง 7 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็วันไหนใครว่างก็ตื่นขึ้นมาบิณฑบาตแค่นั้นเองเนี่ยอย่าง
อืม
เมื่อเช้าพัดน่าจะพาวันไม่แน่ใจนะแต่เมื่อเช้าคิดว่าใช่พัดน่าจะพาวันใหม่ไปบิณฑบาต
ใส่บาตร
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตรครับใช่ก็ ทำเราทำเต็มที่ทำให้แม่ทำให้ป๊าป๊าครับผม
โอเคโอเค